สำบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกสาวชาวนาเมื่อนี้ก็มาพบพ่อกับเฮายามแลงแลงเนาะพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศยามแลงแลงพี่น้องตามกลางบ้านเนาะกลางบ้านห่านหญ้ามื้อนี้ก็สาวกุ้งก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งอีแม่เพิ่นย้อมสีสาดอีกแล้วพี่น้องแต่ว่าอีแม่ย้อมได้เนาะตอนนี้บ่แม่นชาวกุ้งกับชาวเกิด ตอนนั้นชาวกุ้ง
สบายดีพี่น้อง
ชาวเกิดย้อมตอนนั้นมันบ่กิน
บ่ได้ใส่หยังนะ
ฮะ
บ่ได้ใส่แผบคือเฮาเฮ็ด
แผบก็บ่ได้ใส่แม่
คือเมียก็บ่ได้ใส่
ทอดแต่อันฮดฮดอันนี้นี่
เออ
เอาน้ำฮดก่อนเนาะพี่น้องชาวกุ้งกับชาวเกิดเหตุตอนนั้นบ่ได้ฮดเนาะ
ใส่แคบบ่แข็งกระเด้งอยู่บ่
<laughs> ปลากินคักอะไรเนาะย้อมหากะย้อมสีเดียวนี่แม่จักธงอันนี้ค่ะปลาช่องธงได้บักลายหนึ่งเนาะพี่น้องผู้คือบ่ห่อยไว้นี่
อืมไม่ใช่ก็หอย
ปลากินคักอะไร
ย้อมอีกแล้วนะเอาตัวสั่นมาย้อมอีก
ตัวสั่นจักว่าน้อยบ่น้อย
น้อยเลย
น้อยเพิ่นไปเรื่อย
อ๋อคักแฮงอันนี้
กินคักอะไรเนาะ
คือเจ้าเฮ็ดตอนนั้นบ่สีเมียงว่าเราเอามาให้ย้อมกินซองสี
สีอันสีเขียวกับสีอันอิฐสิเหมือนสีอิฐว่าสีแหล่ๆจักสีหยัง
สีอันนี้แหละนี่ค่ะมันบ่กิน
สีเขียวนี่กับสีอันน่ะฮะเดแบบของปลาฮะเนาะ
สีชมพูติแม่นติ
อ่ะ
สีชมพูอ๋อ
ย้อมสี
โอ้น้ำบ่หด
โอ้ยผดรวยๆแม่ใส่แผบอีก
ใส่แผบบ่คือมันบ่ได้หดบ่
อ่ะย้อมสีไว้ตำสาดพี่น้องนี่เนาะตำแบบสีเนาะพี่น้องตำแบบสีจ้าย้อมสีไว้ตำสาดแบบนี้เนาะพี่น้องนี่สิเป็นสีเนาะอันนี้สิเป็นสาดป้าเขาเกิดตำหับจ้างเขาเนาะพี่น้องตำหับจ้างแล้วก็สิมาตำของตัวเองบัดนี้พี่น้อง
โอ้ยคนเลือกมาสีสั่นก็ได้สั่นสุดบ่แหละ
สั่นยาวออกมาเบิดเลือกเอาคือเมื่อกี้นี่ให้แล้ว
สียังแม่นสีเขียวบ่บ่สีตรงกล้วยเนาะ
เด้
มีจักสีที่เจ้าเอานี่เอาสีนี่กับสีตรงกล้วยอ๋อบ่แม่นสีตรงกล้วยอันนี้สีม่วงขี้ลายสีนี่ค่ะสีม่วงพี่น้องเพิ่นเอาสีเขียวกับสีม่วงเนาะ บ่เอาสีแดงมันบ่มีสีแดง
จักของเพิ่นแล้วเพิ่นไปซื้อเอา
โอ้
เอาแดงกับเขียวเนาะ
อืม แดงกับสีนี่มันโลดขึ้นกับแต่ศาสตร์สีนี่มันบ่ขึ้นบางนึกว่าศาสตร์กับเจ้าหั่นน่ะฮะ เหลืออีกสีหนึ่งเนาะพี่น้อง มาโซก วิธีเพิ่นอันสิย้อมกันเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิต้มน้ำให้มันผดแม่นบ่แม่ ต้มน้ำให้มันผดแล้วก็เอาสีเทลงไปเนาะพี่น้องเอาสีโลเทลงไปแล้วก็ อันนี้ก็สิเป็นอันกกสิตำสาดเลยพี่น้องเฮาก็ต้องเอาไปจุ่มน้ำซะก่อนเนาะ หดน้ำให้มันเปียกมันจังกินคักพี่น้อง หดน้ำมันเปียกแล้วก็เฮาก็หม้อเดือดได้ที่แล้วเฮาก็จุ่มลงไปเลยพี่น้องเอาสีลงแล้วก็จุ่ม จุ่มอันกกลงไปเลยเนาะมันก็กินคักอะไรพี่น้องอีแม่เฮ็ดเบิ่ง ป้อตัวสั่นสิน้อยที่แม่เบิ่งเนี่ย นี่พี่น้อง
ในฉันก็บอก
เบิ่งในคลิปกะมันจะเป็นสีขาวๆหมอกๆเนาะแต่ว่า จริงๆแล้วมันอันกินแห้งพี่น้องสีเขียวคักเลย เอ้าในคลิปเขาก็เป็นสีอันนี้ นี่นะพี่น้อง ก็เป็นสีอันนี้ สีต่างกัน <laughs> ในคลิปกับตัวจริงคือสีต่างกันอันนี้แม่ มันจะเป็นสีเขียวพี่น้อง มันในคลิปอาจจะเป็นสีจืดๆสีบ่คืออันตัวจริงเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็พอแล้วเนาะพี่น้องสีเขียวเนาะ ได้ลายเลยพี่น้องอีแม่เพิ่นก็สิเททิ่มเนาะ ก็สิต้มน้ำใหม่พี่น้องต้มน้ำให้มันเดือดใหม่จึงเอามาใส่สีม่วงอีกเนาะ
ลืมเนี่ย
ถอกน้ำ
โอ้ยลืมมาตอบกันหมด
เออ ตอนนี้เพิ่นก็ได้ลงสีที่สองแล้วเนาะพี่น้อง แม่กับลูกเพิ่นยอมสีจ้า
เห็นจะเห็นอะไรวะ
โอ้ย อีนี่ มันลวกกู
สีเต้นจากกันแล้วเอาเข้าไป
โอ้ยร้อนฟัน เนี่ย
เป็นอะไรอีก
กิน <coughs> บ่ค่ะอะไรวะเนี่ยถอด
ได้ลายไปได้ละสีอัน
ลายเนาะสีเนาะ
อ่ะมันก็บ่เอาสีแดง
มันมีสองสี
เพื่อนไผนี่
เงินได้ลำ
บ่น้อย อันนี้คือบ่ได้มีสีหยาว
ไม่ใช่มันมีสียาว ไปดูดีๆด้วยมันมีสียาว
ลุกขึ้นขึ้น
มีสองสีพี่น้อง นี่เนาะสี
เอาอ้อมไปอ้อมมาจ้ากันแล้ว
สีม่วงอันนี้เนาะพี่น้องอ้าวสีในคลิปกับสีอันตัวจริงบ่ได้คือกัน สีเขียวก็เป็นหมอกๆนี่จะเบิ่งได้ไหม สีเขียวแห้งคักเป็นขาวๆอกโลกเลยค่ะ ที่จริงสีมันโคตรงามเลยมันกินเนาะ
เอาของปลอม เอามาสิ
เอาเห็ดแต่ใจมันน่ะสีอันนี้เกิดเลย
ใจนะใจกลาง
เออ เอาแต่สีเขียวค่ะอ้อม สีนี่มันบ่ขึ้นมันขี้ร้าย
สีอะไรก็คือกันนั่นแหละเอาสีอ้อมสีเลยค่ะ โอ้ยาพดเลย
เอาตัวใหญ่ติเพิ่นเอาตัวน้อยผู้
เอามาอ่อยเนาะ
ผู้ เอาแต่พื้นน้อยมันก็เบิดแล้วนึ่งข้าวจังหน่อยก็บ่มีพื้น จังหน่อยก็สีถึกเสื้อเด้อหั่นเด้อ
สีเสือเขาได้ไหม มันยอมเลยเราได้
บ่อนตากสีกะ <gasps> เอ๊ะ แตนตอดกู
เครือตัว
<laughs> น้ำมันก็คืนตอดจนตื่น เรียกว่าแตนตอดซะดอก ยังกินอยู่บ่ หายอมสีเฉลิญเมื่อแต่อยากหัวสีเบิดขุนว้าเว้าสีแล้ว
สีมันคุ้นนะอันนี้บอกว่าเป็นก้อนเป็นก้อนแต่ตอนนั้นบ่ได้เป็นก้อน สีเป็นก้อนมันกินขักปลาเลย สีนะจะสีจะพิจายคนละเบิด สีอันนี้บอกเลยเอายอมผมเป็นสี
สีอันนี้ สีม่วง
ไปแล้วบอกเลย
ยัง เกิดดึงในเสือกอีนางค่ะยุงกินนะยุงโผล่ๆดึงแห้งเด้อมันจะหลุด ดึงเนาะ <laughs> วิธีไกวอู่ อีนางแก้มลุงนอนอยู่เทิงเฮือนเนาะพี่น้อง ใส่อู่รุดได้หัวแตกเลย
พอพ่อเลยเราแม่นะฮะ พ่อหมอบ่ได้พดก็กินใช่เนาะ
ดังขึ้น
คำมันสิกินค่ะเพราะว่าซีมันร้อนอยู่แล้วมันก็กลืนเลยแหละ ย่อมบ่ทันนะแม่
เอาสีอ้อมสี
คนละสองกำ
ถ้าลงไหน
เขาไม่ได้เอาเอามาเตรียมไว้
มันบ่กิน
ใจร้อนจริงๆ
ลูกกินเลยแม่
ข้าวลง
ข้าวแม่ ข้าวแล้วจุ่มลงเขาเดียวมันก็ข้าว
จุ่มลงคราวเดียวก็ยังให้มันกินเลยบ่ สีม่วงพี่น้อง คักอะไร กินคักอะไรเนาะกินด้วยสิก็งามเลยตามสีนี่กะ
ที่ออกใส่มือแล้วเนาะ
ออกแล้ว
ตากให้มันแห้งๆก็คัก
มันแห้งมันสิออกเนาะ
แห้งเขาก็ไปหดน้ำเขาได้จ้ะ
โพดกับมันแห้งคักเนาะแม่ อ้อมันก็บ่หลาย
กูจักโคตรเนาะไอ้เจ้าเนาะ
เจ็บหัวได้ยินกลิ่นสีนี่นะ พอแล้วแม่มันกินแล้ว เอาคักอะไร
มันเอ็มเอ็มเนาะ
สีแดงสีชมพูแห้งสีงามนะเกิด
สีเขียวอ่อนเนาะ สีเขียว
สีทองกล้วยมันบ่มีก็บ่เอากว่า
โอ้ยยอมแล้วเราก็แล้วแล้ว
มันบ่บ่เฮ็ดลักเฮ็ดสาวตาก
ถึงมือเขาจับหลัง เด่นภาพสิมันสะเราไปเอามือแล้ว มาออกมาหรอกนี่ไป
นี่แล้วเลยมีการเว้าอีก แล้วเลยมีการเว้าให้ออกนา
เอาผ้าไปจะหึงอะไรออกมา
มันค่ำแล้วเจ้าไอ้ใส่บักเกม
ไม่เห็นเลย
เกม อีแม่ช่องนาเด้อเกม อีเนี่ยยังมีน้องอยู่ได้
ไประวัง
จัก บักชิม
ลุงคา ขี่นี่คือว่าดูกันเนาะไปนำหมูบ่หลงที่เป็นยังไง
ไพ่
เอ็นนา
เออ
เอ็นนา
กำสุดท้ายแล้วพี่น้อง
ที่ข้ามจับเด้พาให้เอื้อยไปก็ดี
กำสุดท้ายแล้วนี่เนาะพี่น้องสีของเฮาเนาะ สีม่วงอันนี้เนาะพี่น้อง เห็นในคลิปก็อาจสิจางๆเนาะพี่น้องแต่ว่าตัวจริงมันกินก็คักขนาด
นี่ตุ่มใบเลย
อันนี้ก็สิเป็นสีเขียวจ้า สีเขียวมาเบิ่งในคลิปแห้งหมอก
นอนบ้านเนาะเจ้า
ที่จริงค่ะมันเป็นเคียวแบบเคียวงามพี่น้อง เจ๊ใหญ่ของเฮาจ้า <laughs> ขึ้นรถก็ก้อยแจ่วกินมะขามมึงได้เกิด ความเพิ่นความเพิ่นขาดชมบ่ได้ฮะอลีอหล่อได้
เซ็ตเซ็ตส้มมันเลยเมื่อวานนี่ครบบักโซกได้นะ
ฮะ
บักโซกบักโซก
ลายบ่
ได้ฮะ ข้าวบ่ได้กินเป็นเดือนเลยยังอันแล่นใส่หมู่อยู่จองจองจอง
เก็บมาย้อมดูผมค่ะ ย้อมสีผมด้วย
อันน่ะแรกเขามาแตงมันเลยบ่
ก็โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวกุ้งก็สิขอจบไปเพียงส่ำนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวกุ้งเฮ็ดคลิปหน้า
ยังของ
วางห้าหกมือสำเร็จของเรา
และคลิปต่อไป และที่สำคัญก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเพื่อสิให้สาวกุ้ง
ยับหำ มาสุกไปได้มันสีเหียน
มีรายได้สร้างคลิปต่อไปสำบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง